ขับจักรยานลงไปในทางด่วนแต่ปิ๊ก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 แล้วก็แบบหยุดไม่ได้รู้เลยว่ามันเป็นทางด่วนแล้ว
ไป มันยกขาก็ถึงหน้าเราแล้วแล้วก็ขโมยอาหารเราหันหน้าตรงแล้วก็ปั่น ช่อง The Mun นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่
เมลเบิร์น
ออสเตรเลีย เราคือสองคนผู้มีประสบการณ์ในการปั่น Uber เป็นเวลาหลายเดือน
เพราะว่าเขายังหางานไม่ได้
เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวรีวิวด้านมืดบ้าง
เขาไม่ค่อยพูดกันใช่ไหม
เรียวๆ3-4
กี่เดือน
เดือน
3-4 เดือนประมาณ2 เดือน
นะพี่เล่าก่อน
เอาพี่ก่อนเอาแบบว่าวันแรกๆที่มาถึงเลยนะ โดนรับน้องอ่ะมันเป็นถนนใหญ่แล้วก็มีรถแบบขับตามหลังมา แล้วเขาก็เปิดกระจก แล้วเขาก็ตะโกนด่าแบบข้างหูอ่ะ
จริงเหรอ
เคยโดนปะ
อืม
ตะโกนแบบดังๆให้เราสะดุ้งอ่ะ
พี่ไปปั่นใน ไอ้นี่หรือเปล่าเลน
ไม่เลนจักรยานแต่เป็นถนนแบบปกติอ่ะที่ถนนใหญ่หน่อยพอมันเลยปุ๊บมันก็แบบว่าหันแบบเปิดกระจกแล้วหันยื่นหน้าออกมาแล้วก็ทำปากชิบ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 มันคือมันบ่นมันด่าอะไรมันก็ไม่รู้อ่ะแล้วก็แบบ
จริงไหมเนี่ย จริงไหมเนี่ย อันนี้คือคนชาติไหน
เป็นคนที่เนี่ยแหละเป็นคนพื้นที่ที่เนี่ยแหละแต่น่าจะแบบวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อย
อืม แกล้งปะ
แกล้งแต่มันรถ คือถ้าใครเจอมันคือสะดุ้งแล้ว
จริง
รถคว่ำได้เลยนะถูกป่ะ
จริงแบบเราก็ยังใหม่อยู่เราสองก็คือรถล้มตก
อันนี้ไม่เกี่ยวกับใคร
ถนนลื่น <laughs> ไม่เกี่ยวอะไรเกี่ยวกับตัวเองคือขับเข้าไปในร่องแทมลื่นแล้วก็ล้มกางเกงขาดหัวเข่าแตก
เหมือนกัน เป็นรางแทม
ใช่ คือมันลื่นอ่ะเขียวไปหมดเลย
จำได้จำได้
ต้องออกไปทำงานอยู่ดีอ่ะ
ก็ไปทางสภาพนะ
ใช่ อันนี้คือ soft สุด
อ่า
เรื่องที่แบบไอ้นี่สุดก็คือขับจักรยานลงไปในทางด่วนคือไม่รู้ว่ามันเป็นทางด่วนเพราะว่าป้ายมันไม่มีมันมีป้ายเล็กๆแหละแต่ว่ามองไม่เห็นเพราะว่าตอนกลางคืนมันมืด ขับลงไปอย่างนี้มันก็เหมือนเลี้ยวลงไปในสักอย่างอะ
จักรยานธรรมดาอยู่ดีๆมันไปถึงตรงนั้นได้ยังไง
ใช่ เพราะว่าตอนนั้นไปส่งถนน แอบบอดฟอร์ด
อ่าฮะ
คราวเนี้ย ตอนที่กลับมาดู GPS มันก็บอกว่าให้เลี้ยวทางนี้
อือฮึ
ทางจะกลับบ้านคราวนี้ก็เลี้ยวลงไปตามมันพอเลี้ยวเสร็จปุ๊บปุ๊บก็เริ่มรู้สึกว่าไม่ใช่ละแต่ว่าเนี่ยขึ้นมาไม่ได้มันเป็นทางเลี้ยวลงอย่างเงี้ยมันชัน เราหยุดไม่ได้เพราะว่ารถข้างหลังใช่เพราะว่าเราก็เริ่มชะลอรถข้างหลังมันก็เริ่มบีบแตรแล้วบีบแตรปิ๊บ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 แล้วก็แบบหยุดไม่ได้แล้วก็ขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็แบบรู้เลยว่ามันเป็นทางด่วนแล้วแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็ต้องขับไปเรื่อยๆเราก็ต้องมันทำอะไรไม่ได้อะ
รถหลัง เออ ตามเขาไป
ข้างๆอะเราจูงรถจักรยานออกไปก็ไม่ได้เพราะว่าเหมือนเป็นเหวอะ
เออกั้น
ใช่เพราะมันเป็นหิน สูงสองข้างทางอย่างเงี้ยไอ้รถข้างหลังก็บีบแตรบีบอยู่นั่นแหละไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็เลยไปจอด อยู่หลายทางแล้วก็เข้าไปยืนในที่กั้นเพื่อที่จะแบบกลัวกลัวรถชนก็ไปยืนในที่กั้นก็เลยโทรหาตำรวจพอโชคดีมากที่โทรหาตำรวจแล้วเขาก็คุยว่าเนี่ย ฉันหลงลงมาในทางด่วนอะไรเงี้ย เขาก็ถามคุณจะไปไหนอะไรยังไงก็เลยบอกว่าฉันจะกลับบ้านแต่ว่า GPS อ่ะมันพาฉันลงมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวฉันจะให้คุณแชร์ location ให้ฉันเดี๋ยวฉันจะไปรับ โอเค เดี๋ยวคุณหาที่ปลอดภัยรออยู่ตรงนั้นนะ เดี๋ยวฉันจะเข้าไปรับอะไรเงี้ย สักพักก็มีรถตำรวจมา แล้วรถตำรวจก็ พาออกไปขับนำหน้าแต่ว่าตอนที่เขามา
คือเขาก็มาถูกที่ถึงที่
แบบ มาถึงที่เพราะมันเหมือนแต่ดีมากที่ Apple มันเป็นเรียวแบบตำแหน่งที่แบบมันแม่นยำแล้ว
เรียวไทม์ว่าแล้วตอนออกสวนออกมาว่าหรือมันไปแบบ
ไม่มัน
ตามทางเข้าไป
ไปตามทางพอเขามาถึงนะเขาก็มาถามเป็นเรื่องเวลาเหมือนสอบสวนอะตอนแรกเขาก็มาถามก่อนว่า เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงได้มาอยู่ตรงนี้ตรงนี้นู่นนี่นั่นเขาบอกฉันขับจักรยานที่จะมี driver license อะไรได้ยังไงอะไรเงี้ยเขาจะขอดู
อืม
license ก็เลยพอดีมีไฟล์ในมือถือก็เลยส่งให้เขาก็ไปกรอกข้อมูล กรอกข้อมูลเสร็จ เขามีกล้องอยู่ที่ติดตัวเขาก็เปิดกล้อง
อืม
เขาก็เลยบอกว่าโอเคเขาจะถามคุณอีกครั้งนะให้คุณตอบว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมมาที่เหมือนเขาจะบันทึก
อ่า
ประมาณนี้แหละก็ตอบเขาไปว่าโน่นนี่นั่น
ตามตรง
ใช่
อ่า
เสร็จแล้วเขาก็พาออกมาเขาก็บอกว่าคุณค่อยๆขับนะ take your time ไม่ต้องรีบอะไรเงี้ย <laughs> เขาก็ขับตามหลังให้เราค่อยๆค่อยๆขับเพราะว่ามันเอาจักรยานขึ้นรถเขาไม่ได้อยู่แล้ว
เป็นรถตำรวจแบบเป็นรถ
มันเป็น SUV
SUV
ใช่นั่นคือประสบการณ์คือน่ากลัวสุดคือแบบขับรถ ในขณะที่เขาอะขับรถกันเร็วมากอะแล้วไหลทางมันไม่ได้ใหญ่มันเล็กอะ
เออ คือถ้านึกภาพมันน่าจะลงแบบมอเตอร์เวย์ป่ะ
ช่องสีขาวอะ ใช่อารมณ์เหมือนมอเตอร์เวย์แล้วมันก็บีบแตรตลอดเวลาใครผ่านไปก็บีบแตร
แล้ว แล้ว แล้วอยู่ดีๆก็มีจักรยานจักรยานอยู่ในมอเตอร์เวย์
ใช่ ตลก ก็น่ากลัวก่อนที่จะโทรหาตำรวจโทรหา Uber Support ก่อนแล้วเขาก็บอกว่าตอนเนี้ยคุณมีออเดอร์อยู่ไหมถ้ามีออเดอร์ฉันจะยกเลิกให้อะไรเงี้ยเราฉันไม่มีฉันส่งเสร็จแล้ว
อืม ช่วยเราแค่นั้นแล้วเหรอ
ใช่ แล้วก็บอกฉันก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้คุณต้องหาทางออกเอง
ดันทะเลอร์ทะล่าเข้าไปเอง
ใช่
ก็หาทางออกเอง
คือแบบ ใช่ เองนี่ก็คือแบบสุดแล้วถามว่าแอบโดนบูลลี่ไหมก็คือก็แอบอยู่เวลา ขับขับไปหรือว่าแบบมันมืดนิดนึงคนก็จะชอบตะโกน อ้าวนู่นนี่นั่นแบบตะโกนใส่เรา
แต่แบบไม่ใช่แบบที่ว่าทำให้ตกใจแบบที่เรา
ไม่ค่อยตอบ มีแต่
มีเหมือนกัน
มีในเมืองขับขับรถอยู่มันก็ชอบแอบ นั่งอยู่รถอะนั่งอยู่หน้ารถพอเราไปถึงมันก็จะแบบ
เขาอยาก เขาอยากรู้จักเนาะ
เฮ้ยไม่ใช่ละมันก็จะชอบแบบนี่ก็คือแบบ นี่ก็คือเป็นคนไม่ตกใจแต่ถ้ามีคน มาแบบมาทักมาตะโกนใส่นี่ก็จะตะโกนกลับอัตโนมัติคือถ้าเราไม่สู้อ่ะมันก็จะชอบแบบ ก็จะชอบก็ชอบมาแกล้งอ่ะ
แต่ ตะโกนซ้ำ
ใช่มันก็จะชอบนู่นนี่นั่น
อะไรอย่างนี้ ก็คือช็อตเนี้ยที่ตัดสินใจทำให้แบบเลิกขี่แล้วเลยจริงๆเราปั่นของเรามาอยู่ดีๆเสร็จแล้วมันจะมีไฟแดงที่ไว้คนข้ามใช่ป่ะไฟแดงมันก็ขึ้นแต่ตอนนั้นอ่ะปั่นมาปุ๊บก็เห็นแล้วว่ามันมีอยู่ดีๆมันมีคนอะสูงแบบ2
เกิดอะไร
เมตรเงี้ยมายืนอยู่ใต้ไฟแดงตรงนั้นอ่ะกลางถนนอ่ะแล้วแบบมึงยืนทำไมวะแล้วพอเราเจอไฟแดงเราก็จอดด้วยแล้วตัวมันเองก็ทำท่าแบบจะยกขามาแบบจะเตะเราอะจะถีบเราอะตัวมันสูงขนาดนั้นมันยกขาก็ถึงหน้าเราแล้วขาแม่งถึงหน้าเราแล้วอะเราก็จอดเราก็ตกใจว่าอะไรนะแล้วพอเราจอดเสร็จปุ๊บ
อ๋อ
ก็มีแบบเพื่อนมันอะเป็นสิบเออเป็นแก๊งแบบเป็นสิบออกมาจากแบบข้างถนน
เป็นแก๊ง
แล้วก็กรูเข้ามาตรงกระเป๋าจักรยานข้างหลังเราอะ
กลัวมาก
แล้วก็ขโมยอาหารคือเราก็ตกใจแต่เราอารมณ์ไหนก็ไม่รู้ก็หันไปบอกมันว่าเฮ้ยทำอะไรกันวะอะไรเงี้ยพอบอกมันเสร็จ มันกำลังจะไปแล้วพอเราไปตะโกนเรียกมันดันหันกลับมามองเรา <laughs> ทีนี้ก็เลย ไม่มองอะไรแล้วหันหน้าตรงแล้วก็ปั่นแบบ สุดชีวิตเลยให้แบบให้ไปพ้นจากตรงนั้นให้แบบเร็วที่สุดแล้วแบบใจเต้นแบบไม่มืดคือตอนนั้นมัน ที่นี่ทุ่มหนึ่งนะเวลานั้นเดือนนั้นยังไม่มืดแต่ตอนนั้นน่ะมันจะไปมืด
สามทุ่ม
สองเกือบ 3 ทุ่มตอนนั้นทุ่มหนึ่งก็คือยังสว่างสว่าง แต่แบบก็เจอแบบเนี้ยไม่รู้ว่าหลังถ้ามันวิ่งมากันทันแล้วมันจะยังไงแต่
โดนแน่
ก็ไปแล้วไม่มีแบบเหลือบเลยอะแบบมันแบบ ไม่กล้าหันมาดูแล้วอะเออไปเลยแบบไปสุดๆอะแล้วพอหลังจากนั้นก็แบบหลอนเมืองนี้ไปเลยประมาณเป็นอาทิตย์อะหลายอาทิตย์ด้วย
สุดชีวิต แต่เรื่องน่ากลัวจริง
เออแล้วหลังจากวันนั้นคือยังปั่นต่ออยู่อีกอาทิตย์หนึ่งมันจะเป็นตึกเก่าๆหน่อยโทรมๆนิดนึงมันจะมีลูกค้าบางคนที่จะให้ขึ้นไปส่งบนห้องใช่ไหมแต่เราก็ต้องจอดจักรยานไว้ก็กลัวหายแต่เราก็ต้องขึ้นแล้วก็ขึ้นไปทั้งกลัวๆว่ากูจะเจออะไรหรือเปล่าเพราะเมื่อวานกูเพิ่งเจอเรื่องนั้นมา
อืมอืม อืม
แต่ปรากฏว่าพอเอาไปส่งก็คือเป็นแม่แล้วมีลูก ลูกเล็ก
อ๋อ
สองสามคน เราก็เลยโอเคโอเคเราก็เข้าใจเขาว่าทำไมเขาถึงเรียกเราขึ้นไปแต่ด้วยอารมณ์ตอนเราขึ้นไปเราไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรแล้วเราก็ห่วงจักรยานเราข้างล่าง
พะวง เคยโดน ขว้างขวด อยู่หน้า State Library ขว้างขวดใส่อะ
ขวดแก้วเนี่ย
ไม่ใช่ขวดแก้วแล้วเป็นขวดน้ำ
ขวดพลาสติก
แต่ขวดน้ำที่มีน้ำใส่
เล็งมาที่เราแล้วก็ปามาเลย
ก็ แต่ว่ามันไม่โดนแต่แบบอีกนิดเดียวก็จะโดนประมาณนั้นก็คิดว่าใช่คิดว่ามันน่าจะเมาหรืออะไรประมาณนี้ก็เลยไม่ค่อยขับวันศุกร์ตอนกลางคืน
ก็คือตั้งใจปาใส่เราเลยแต่บังเอิญมันไม่โดน เงี้ย อ่ะ
จะไม่ค่อยเข้าไปในเมืองหรืออะไรเงี้ย
อ๋อเหมือนแบบวันศุกร์
คนเมามันเยอะ
อันนี้นึกถึงตอนช่วงก่อนปีใหม่ไปจอดไฟแดงถนนใหญ่ แต่ตรงฟุตบาทอะมีคนเดินเหมือนซอมบี้อะที่แบบ อย่างเงี้ย แบบ หงายหน้าหงายหลังแล้วก็เดินแบบสเปะสปะ
เออ
แล้วก็แบบสครีมตลอดเวลา
ไว้
มึงกำลังเดินผ่านกูไปสักพักมึงกำลังกลับมาแล้วเราก็รอแบบมันจะไฟเขียวเมื่อไหร่วะเราจะได้แบบคือมึงก็กำลังจะเดินมาหา
เออ ใช่จะใกล้จะถึงแล้ว
เราแล้วอะไรเงี้ยก็แบบ
เมื่อไหร่มันจะไฟเขียว
เออเนี่ยตอนก็เลยช่วงก่อนปีใหม่ก็คิดว่าคนมันจะแบบ
ออกมาใช้ชีวิต
ออกมา คนบ้าๆบอๆมันออกกันมาเยอะขึ้นอ่ะไอคนใช้ชีวิตก็เรื่องแต่มันจะมีคนแบบ
เออออกใช่ อืม
บ้าๆบอๆออกมาเยอะขึ้นอ่ะช่วงแบบวันหยุดหรืออะไรอย่างเงี้ย
หยุดยาว
แนะนำอะไรคนจะมาขี่ที่นี่หรือว่าเพิ่งมาแล้วกำลังคิดจะมาขี่
อ๋อตอนนั้นนะ Uber มันได้เงินเยอะมากกว่านี้ก็เลย
แค่ตอนสมัครแล้วได้ที่ว่าได้แบบเงินก้อนหนึ่งอ่ะ
ส่วนหนึ่งที่
มันก็ลดลงไปเยอะแล้วใช่ไหม
เลิกมันคง ไม่ได้หาเงินได้เป็นกอบเป็นกำเหมือนเมื่อก่อน ถ้าเราเรียนไปด้วยปั่นไปด้วย ก็อาจจะต้อง หนักหน่อยอ่ะ
แล้วก็ถือว่าจริงๆแล้วเอาไว้เสริม
อืม ใช่เอาไว้เสริมแบบว่าได้งานประจำสมมติว่าทำงานประจำสัก4
ดีกว่า
วันปั่น Uber สัก3 วันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
น่าจะโอเคกว่า
ถ้างั้นเดี๋ยวอันนี้แนะนำเป็นเรื่องความปลอดภัยแล้วกันว่า ดึกๆมืดๆบางที Google Map หรือตัว Uber เองมันพาเราไปสวนมืดๆบ้าง
อืมใช่
มันพาไปเส้นทางอะไรที่เรา
ใช่ใช่
ยังไม่ชินอ่ะถ้ามาใหม่ๆแล้วอยากจะขับขี่ไอ้ที่เราคุ้นๆก่อนดีกว่า แล้วเราค่อยๆขยายแผนที่ในหัวเราดีกว่าว่า
ใช่
ต่อให้เรารู้ว่าลูกค้าอยู่ตรงไหนแต่
เรื่อง
ถ้าเราขี่ไปสักพักเราจะรู้ว่าเราควรไปทางไหนมันจะ ปลอดภัยกว่าทั้ง เรื่องถนนทั้ง ความมืดแล้วก็คนแล้วก็อะไรก็แล้วแต่
ทางจักรยานมันชอบพาเข้าป่า คือตอนกลางวันมันโอเคแต่ถ้าตอนกลางคืนมันมืดมากเลยนะแล้ว
อืม
มันชอบพาเข้าสวนแล้วมันมีงูอ่ะมันจะมีป้ายตลอดว่าแบบระวังงู
เอ่อ Royal Park
อะไรประมาณนั้นแบบ
แล้วบางส่วนก็คือไม่มีไฟ
โคตรโคตรน่ากลัวใหญ่มากคือที่เนี่ยไม่ใช่แค่สวนไม่มีไฟ ขนาดแม้กระทั่งบ้านคนถ้าออกไปนอกเมืองแล้วอ่ะมันไม่ค่อยมีไฟเราก็ต้องแบบ
อืม อืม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 มันไม่ได้สว่าง
ใช้ไฟจักรยานส่องใช่มันไม่สว่าง
อืม
จะหาบ้านลูกค้าเราต้อง โชคดีหน่อยที่บางคนอะเขาสั่งออเดอร์ใช่ไหมเขาจะเปิดไฟรอแต่ว่าบางบ้านก็ไม่ได้เปิดเลย
อืม อ่า
เราต้องนับเอา
แล้วมืดทั้งเส้น
ใช่เราต้องไปส่องแล้วก็นับเอา
ก็อันตรายเพราะไม่รู้จะเจออะไร
อันตราย
ประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ มีคำถามอะไรฝากไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยแล้วก็กดติดตาม Subscribe ให้ The meun ด้วยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ